สนับสนุนโดย Chevrolet เหนือกว่าทุกการใช้ชีวิต The New Captiva
Loud, you get louder every moment. You speak softer. You don't have to try. No, you don't have to try. You don't have to try very hard. You could have it all if you want, just let me. You could take it all if you just believe me. I, I grow older every second. You're not closer.
ก็วิ่งมาจากกรุงเทพนะครับก็ผ่านมาจะเห็น หัวหินห้าสิบเอ็ดนะครับคือผมก็เข้ามาซอยหัวหินห้าสิบเอ็ดแล้วตรงเข้ามาปุ๊บเนี่ยเลี้ยวซ้ายปุ๊บเนี่ย ร้านอยู่ขวามือเลย ก็จะเป็นร้านเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับชื่อว่า Dibo Cafe นะครับร้านนี้เนี่ยก็จะมี เมนูเด็ดๆมากมายนะครับวันนี้ก็ขอจะคือขอแนะนำเลย นะครับใครที่มาที่หัวหินนะครับก็แวะมาชิม มาที่นี่ได้ เขาก็จะมีอ่าอันนี้อะไรนะครับ
เอ่อก๋วยเตี๋ยวต้มยำกุ้งแม่น้ำเบคอนหมูแพนเค้กแล้วก็ไข่มะตูมค่ะ
โอ้โหจัดเต็ม
คอมโบอันนี้เป็น combo
จัดเต็มมากเลยนะครับเขาคือเส้นเป็น อะไรนะเป็นเส้นเล็กใช่ไหมฮะ
เส้นเล็กค่ะ แต่จริงๆเรามีเส้นให้เลือกเยอะมากค่ะ
นี่นี่หมู
หมูแพนเค้กค่ะ
คือใหญ่ขนาดนี้เลยครับ
ต้องลองชิมค่ะพี่
ครับอ่าอันนี้ที่ผมสั่งไปใช่ไหมฮะแล้วก็มีอะไรอีกเอ่ย
ค่ะ
อันนี้แบบว่าโอ้โหเห็น
จะมี
เห็นหน้าตาแล้วแบบว่า
ข้าวแมวค่ะ
ข้าวแมวครับอ่าฮะ ผมมากับหมาครับ
<laughs> อันนี้ข้าวแมว
ทำไมเอาข้าวแมวมาครับ
ข้าวแมวค่ะแปลว่าน้องหมาห้าม
ข้าวแมวน้องหมาได้นะกินข้าวแมวได้นะโอเค อ่าได้เขาบอกได้ครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาอันนี้ไปแล้วกันเอาต้มยำไปแล้วกันนะ นั่งดีๆนั่งดีๆนี่ นี่ไง อันนี้คือ
ยำเบคอนไข่มะตูม
ไข่มะตูมโอเคครับผมอันนี้คือเป็น signature ของทางร้านนะครับที่ถ้าเกิดว่าผ่านมาทางเนี่ย ตรงนี้คือถนนแนบเคหาสน์นะครับขับมาปุ๊บเนี่ยก็จะสังเกตจะร้านดีโบ ดีโบแล้วก็มีเจ้าหมาตัวนี้ฮะคอยมาเป็นนั่งเป็นเพื่อนผมนะครับ เอาละไม่พูดพร่ำทำเพลงผมว่ามาชิมกันเลยดีกว่าครับ อืม เอาจานไหนก่อน อืม คุยไม่รู้เรื่องไงนี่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  หน้าตาน่าทานเชียวนี่ เรียกว่า เห็นสีของรสชาติแล้วก็ซีดซัดกันไปเลยทีเดียวครับ อืม ผมขอช้อนนิดนึงนะครับ อืม อืม เดี๋ยวนี้หัวหินนะครับก็จะมีร้าน เปิดกันเยอะแยะมากมายนะครับยังไงก็ คือเปิดยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ เพราะว่าคนที่มาเที่ยวก็จะได้มีเขาเรียกอะไร มีช้อยในการเลือกทานนะครับซึ่งร้านนี้ก็เขาบอกว่าชื่อ ชื่อเป็นชื่อ เอ่อชื่อเจ้าของคือชื่อแฟน คุณผู้หญิงกับคุณผู้ชายครับรวมกันเป็นดีโบ อย่างนี้ถ้าเกิดว่ามอสกับเกมเปิด ร้านก็จะเป็น กัมโม กัมโมใช่กัมโมหรือ โมกัม <laughs> ใครอยากเข้า
Loud, you get louder every moment you speak soft.